ตอนที่ 24 เมื่อถึงเวลา 5 โมงเย็น คนใจร้อนรีบลงจากรถสาวเท้ายาวๆไปยังบ้านของปรีชาภัทร ปัทวินคาดหวังว่าจะได้เจอเธอนั่งอยู่ที่มุมใดของบ้าน แต่ตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งถึงห้องโถง ก็ไร้วี่แววของหญิงสาว ชายชรานั่งหันหลังให้ชายหนุ่มรุ่นลูก แต่เสียงฝีเท้าก็ทำให้มั่นใจว่าปัทวินมาถึงแล้วตามเวลานัดหมาย ครั้งนี้ชายหนุ่มตั้งใจจะมาพูดคุยเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับปรีชาภัทรด้วยตัวเอง โดยให้พ่อและทุกคนรอฟังอยู่ที่บ้าน เพราะทุกอย่างเขาเป็นคนก่อ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นคนแก้ถึงจะถูก มาแล้วเหรอวิน ครับคุณอา ปัทวินตอบรับเบาๆ สายตาก็เพ่งมองหาอีกคนไปด้วย มาหาอาวันนี้มีอะไรหรือเปล่า ผมได้ยินคุณพ่อคุณแม่บอกว่าข้าว มองเห็นแล้วก็เลยรีบไปเยี่ยม แต่พอไปถึงทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเธอออกไปแล้ว ผมก็เลยหวังว่าจะมายินดีกับข้าวที่นี่ จุดประสงค์หลักยังไม่แปรเปลี่ยน เพราะโดยความตั้งใจแล้วปัทวินอยากจะมาเยี่ยมปรีชาภัทรก่อน แล้วค่อยพูดถึงเรื่องราวที่ได้กระทำผิดลงไปกับคุณพ่อของเธอ อาเสียใจด้วยนะ ข้าวเขาไม่ได้กลับมาที่นี่หรอก คนตอบไม่ได้อธิบายอะไรให้กระจ่างแจ้ง ยิ่งทำให้ชายหนุ่มร้อนใจ เพราะความคาดหวังว่าจะได้เจอหญิงสาวคนนั้นลางเลือนออกไป ข้าวไปไหนหรอครับ สายตาเรียบเฉยหันมามองที่เขานิ่ง เหมือนต้องการหยั่งเชิงความคิดตัวเอง ว่าจะตอบว่าอะไรดี แต่แล้วเขาก็หาคำตอบที่สวยหรูได้ แม้คนฟังจะไม่เข้าใจเสียทั้งหมดก็ตาม ข้าวยังไม่หายดีวินก็รู้ แม้ตาจะมองเห็น แต่ประสาททางการรับเสียงเธอก็ยังไม่หาย อาไม่อยากให้เขาทุกข์หรือคิดมาก เลยส่งให้ไปอยู่กับลุงกับป้าที่จังหวัดอื่นสักพัก ทุกคำพูดที่เอ่ยออกมา สายตาเหี่ยวย่นแต่ยังคงมีแสงแห่งความเมตตามองไปยังชายหนุ่มรุ่นลูกอยู่ตลอดเวลา เพื่อจับตามองทุกอิริยาบถ และเขาก็ได้เห็นว่าปัทวินใบหน้าซีดเผือด ตั้งแต่คำบอกเล่าให้รู้ว่าบุตรสาวไปอยู่กับป้า อีกจังหวัดหนึ่ง ข้าวไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ วินจะอยากรู้ไปทำไมกัน อาว่าวินเอาเวลาที่จะสนใจข้าวไปดูแลคู่หมั้นของตัวเองไม่ดีกว่าหรอ อย่าทำอย่างนี้กับข้าว เพียงเพราะตนเองรู้สึกผิด เพราะมันจะทำให้วินเป็นคนใจร้ายที่สุด ที่ให้ความหวังกับผู้หญิงพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันถึง2คน เมื่อคนเปิดประเด็นขึ้นคือพ่อของหญิงสาว ปัทวินพนมมือไหว้ขอโทษ ก่อนจะพูดในสิ่งที่ตนเองอยากจะพูดให้ทุกคนได้รับรู้ โดยเฉพาะบุคคลที่นั่งอยู่ตรงหน้า เพราะนั่นคือคนสำคัญที่จะสามารถตัดสินใจ ให้เขาได้เจอกับปรีชาพัฒน์หรือไม่ได้เจอ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณปรีชา ผมขอโทษครับคุณอา แต่ได้โปรดฟังผมสักนิดนะครับ ชายชรานั่งมองแววตานิ่งเรียบ แต่ยังมีรอยยิ้มให้ได้เห็นอยู่ ผมรู้ว่าผมผิดที่ได้กระทำเรื่องราวอันเป็นที่เสื่อมเสีย ให้เกิดขึ้นกับข้าว แต่ผมขอพูดยืนยันว่าผู้หญิงที่ผมรักคือข้าว คนเดียวเท่านั้น ปัทวินสบตาคนฟังเป็นครั้งคราว ไม่มีแววตาตื่นตระหนกตกใจ หรือยินดียินร้ายไปกับเขา จนยากจะเดาได้ถูกว่าผู้อาวุโสกำลังคิดอะไรอยู่ นี่ไม่ใช่การเล่นขายของกันนะวิน เราเองก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว จะพูดจะจาอะไรก็ขอให้คิดให้รอบคอบ ไม่ใช่ทำไปเพียงเพื่อตอบแทนใครบางคน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง อาว่าข้าวก็คงไม่ยินดีที่จะรับไมตรีจากเรา น้ำเสียงเนิบเนิ่นเป็นไปอย่างเชื่องช้า แต่ทุกคำพูดกลับหนักแน่น พร้อมแววตาที่มองมายังชายหนุ่ม บอกให้รู้ว่าตนเองอาบน้ำร้อนมาก่อนย่อมรู้ดี ปัทวินยังพยายามที่จะอธิบายต่อ แต่คนอายุมากชิงพูดขึ้นเสียก่อน อาไม่อยากให้มีเรื่องแย่งชิงเกิดขึ้นในเขตไร่ เพราะมันจะทำให้ทุกคนเสื่อมเสีย วินเข้าใจอาใช่ไหม ปัทวินส่ายหน้าช้าๆ ก็เขาไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมทุกอย่างถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ทั้งที่เขาเคยกลัวความคิดของตัวเอง ที่ขัดแย้งและโต้เถียงมาโดยตลอด สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ใจ เมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่เขารักคือปรีชาภัทร คุณอากำลังเข้าใจผิด คุณอาคิดว่าทุกอย่างที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ เนื่องมาจากผมรู้สึกผิด และไถ่โทษด้วยการอยากดูแลข้าวอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็หรือไม่จริงล่ะ คนคิดไม่อ้อมค้อม เพราะรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ร้อยวันพันปีปัทวินไม่เคยเลย ที่จะชายตามองดูบุตรสาวของตนเอง อยู่ๆจะมาบอกรักก็ย่อมจะไม่เชื่อกันเป็นธรรมดา ไม่จริงครับ ผมขอยืนยันคำเดิมว่าผมรักข้าว พูดน่ะใครก็พูดได้ แต่การกระทำมันใช่เสียที่ไหนตาวิน เอาเป็นว่าอาไม่อยากให้ข้าวต้องเสียใจ และผิดหวังจากเรา เมื่อถึงวันที่อยากจะไปจากเขา อาขอละ ปล่อยให้ข้าวเขาใช้ชีวิตตามภาษาเถอะ ผู้หญิงพิการคนหนึ่ง ผู้ชายเพียบพร้อมอย่างวินคงไม่คู่ควร คุณอากำลังดูถูกผม นั่นไม่ใช่คำพูดจาก้าวร้าว หากแต่เป็นข้อโต้แย้งที่ดูถูกใจเขามากเกินไป ปัทวินก้มหน้านิ่ง เพราะสิ่งที่คิดว่าง่ายกลับยากเกินจะรับไหว ระหว่างเขากับปรีชาภัทรก็ถือว่ายากอยู่แล้ว นี่มาเจอกับพ่อของเธอเสียอีกยิ่งไปกันใหญ่ ทางสว่างข้างหน้าเมื่อมองดีๆก็ปรากฏว่ามืดมนเสียยิ่งกระไร ปัทวินใบหน้าแห้งเหี่ยวราวกับขาดน้ำมาหลายวัน ไร้ซึ่งความชุ่มชื้น รอยยิ้มจางหายเหลือแต่รอยเครียด ที่บอกให้รู้ว่าตนเองรู้สึกอย่างไร อาไม่ได้เข้าใจผิด แต่อาไม่อยากให้วินเอาอนาคตของตัวเอง มาผูกพันธะกับผู้หญิงพิการทางหู เพื่อรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ยุติธรรมสำหรับวินนั่นล่ะ ให้ผมทำยังไง คุณอาถึงจะเชื่อว่าทุกอย่างที่ได้พูดออกมา มันเกิดขึ้นจากความรัก ไม่ใช่การรับผิดชอบอย่างที่คุณอาเข้าใจ วิน อาน่ะแก่แล้ว ที่สำคัญอาเป็นโรคหัวใจ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ ข้าวก็มาเป็นเสียอย่างนี้ อายิ่งเป็นห่วง หากรู้ว่าผู้ชายที่จะมาดูแลเธอเป็นวิน ปัทวินไม่เข้าใจในความหมายนั้น เขามีสีหน้างุนงงอย่างเห็นได้ชัด ผู้ใหญ่ตรงหน้าเขาก็พร้อมจะอธิบายต่อ เพราะที่ผ่านมาอารู้ว่าวินรักใคร และอาก็พอจะดูออกว่าลูกสาวอาคิดยังไงกับวิน อาถึงได้บอกอยู่นี่ไง ว่าอาเป็นห่วงข้าว ถ้าอาไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ยังไง หากวันใดวันหนึ่งวิน ไม่ต้องการผู้หญิงที่แค่สงสาร แต่วินอยากกลับไปหาผู้หญิงที่รักจริงๆ สถานการณ์เงียบตึงเครียดไปตามๆกัน ในเมื่อต่างคนต่างก็ไม่ยอมรับคำพูดของกันและกัน ปัทวินไม่ยอมรับสิ่งที่คุณปรีชาพูด คุณปรีชาเองก็เช่นกันไม่ยอมรับคำพูดของเขา เพราะต่างคนก็คิดว่าอีกคนกำลังทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับใจอยู่ นั่นใครน่ะ เสียงร้องถามขึ้นทำเอาร่างอวบอิ่มที่ยืนอยู่หลังบานประตูใหญ่ ต้องก้าวออกจากที่หลบกำบัง เมื่อทั้งสองเห็นว่าเป็นใคร ยิ่งสีหน้าเคร่งเครียดกันไปอีก ขอโทษค่ะคุณลุง ฝ้ายจะมาเยี่ยมข้าว แม่บอกว่าข้าวตามองเห็นแล้ว ฝ้ายก็เลยรีบมาค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์และเมื่อเธอเรียนคาบสุดท้ายเสร็จ ก็รีบเดินทางกลับไร่ทันที วานิกาไม่กล้าสู้สายตาของใครสักคน หญิงสาวเดินเข้ามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เมื่อได้ยินเสียงพูดคุยของใครบางคน ก็อดที่จะนิ่งเงียบและแอบฟังไม่ได้ ลุงให้ข้าวไปพักกับป้าเขาอีกจังหวัดหนึ่งน่ะ ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ค่ะ ฝ้ายขอตัวก่อนนะคะ วานิกาไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้นานๆ ด้วยเกรงและกลัวต่อสายตาของชายหนุ่ม เพราะตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง เธอก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย แม้จะไปเยี่ยมเพื่อนอยู่หลายครั้ง แต่ปัทวินก็เอาแต่หลีกเลี่ยงการพบเจอตลอด สุดท้ายก็ไม่เคยได้เจอกัน จนมาถึงวันนี้ที่หลบหลีกไม่ทัน หญิงสาวจึงไม่อยากจะยืนอยู่ให้ตัวเองอึดอัดอีกต่อไป ผมขอยืนยันคำเดิม ว่าผู้หญิงที่ผมรักคือข้าวเพียงคนเดียว และผมจะพิสูจน์ให้คุณอารู้ ว่าผมรักข้าวคนเดียวจริงๆ น้ำเสียงหนักแน่นส่งไปยังประสาทการรับเสียงของวานิกา ที่เดินออกไปจากที่ตรงนั้นแล้ว น่าแปลกที่เธอไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด หรือเสียใจแต่อย่างใด กลับรู้สึกยินดีที่ได้ยินผู้ชายคนนี้บอกรักเพื่อนรัก ต่อหน้าบิดาของหญิงสาว คุณปรีชาหันหลังกลับมามองดูเด็กสาวรุ่นลูก ที่เห็นเพียงแค่หลังไวๆรู้สึกสงสารจับใจ โดยที่ไม่รู้เลยว่า เจ้าตัวไม่ได้เป็นทุกข์ในเรื่องนี้เลย ก่อนที่ผมจะพูดอะไรออกไป เพื่อให้คุณอาเชื่อถือ ผมควรจะกระทำให้คุณอาได้รู้ ได้เห็นเสียก่อนที่จะเอาแต่พูด ถ้าอย่างนั้น ผมเห็นทีจะต้องจัดการเรื่องทุกอย่าง ที่ยังค้างคาใจกันอยู่ให้จบสิ้นเสียที ขอตัวก่อนนะครับ คนหัวใจแหลกสลายค่อยๆลุกช้าๆ ความตั้งใจและคาดหวังพังทลาย เมื่อทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้ ปัทวินไม่ได้รอฟังคำอนุญาต เพราะเขาคิดว่าคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้งตนเองไว้ คุณปรีชามองดูชายหนุ่มอย่างใช้ความคิด ใจหนึ่งก็อยากจะเชื่อ แต่อีกใจก็คอยขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างคงปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาดีที่สุด ที่จะตัดสินหรือบอกอะไรเขาได้ในวันข้างหน้า ตนเองก็คิดหนักไม่แพ้คนที่เพิ่งลุกไป นี่ก็ลูกสาว นั่นก็ลูกสาวของลูกน้องที่เปรียบเสมือนญาติสนิท นนก็ลูกชายของเพื่อนสนิท คนคิดหนักได้แต่หลับตานิ่งอยู่คนเดียว ปล่อยให้เวลาเดินผ่านไปอย่างที่ใจคิด วานิกา เสียงฝีเท้าเดินตามหลังทันหญิงสาว เธอหยุดชะงักและหันมามองคนเรียก แม้สรรพนามจะเปลี่ยนไปแต่น้ำเสียงยังคงเดิม คงไม่มีใครลืมน้ำเสียงเขาได้ในเวลาไม่กี่วัน ค่ะพี่วิน ขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ ความแข็งกระด้างเข้ามาแทนความอ่อนโยนที่เธอเคยได้รับ แต่วานิกาก็ไม่ได้น้อยใจหรือคิดมาก เพราะความรู้สึกเหล่านี้มันหายไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่รู้ใจตัวเองดีว่าเธอรักใคร เรื่องงานมั่น ค่ะ ฝ้ายเคยคุยกับพี่วิไปแล้ว ว่าฝ้ายจะให้พ่อกับแม่ของฝ้ายเอาของทุกอย่างไปคืน พร้อมทั้งแหวนด้วยค่ะ ปัทวินสังเกตที่นิ้วนางข้างซ้ายของหญิงสาว บัดนี้แหวนวงน้อยที่เขาเป็นคนสวม ไม่อยู่ในนิ้วนั้นอีกแล้ว เสียงถอนหายใจดังเฮือกใหญ่ดังมาจากเขา ปัทวินจ้องมองใบหน้าของหญิงสาว ที่ตนเองเคยบอกว่ารักนักรักหนา มาตอนนี้ทำไมถึงได้รู้สึกเฉยๆ ราวกับคนที่ไม่เคยรักกันมาก่อน วันนั้นที่เราคุยกันเรื่องของข้าวน่ะ วานิกาลอบเลียริมฝีปากที่แห้งผาก เธอรอฟังด้วยใจจดจ่อ กลัวก็กลัวแต่ก็อยากคุยให้มันจบๆกันไปเสียที เพราะที่เป็นอยู่ณตอนนี้ เธอเองก็ไม่มีความสุขเลย ที่พูดว่ารู้ว่าผู้หญิงที่พี่รักคือข้าว รู้ได้ยังไง ไม่ยากหรอกค่ะพี่วิน แค่แววตาเท่านั้น แววตาที่พี่วินมองข้าว กับมองฝ้ายไม่เหมือนกัน จริงอยู่ที่ทุกการกระทำมันช่างแตกต่างกัน แต่พี่วินรู้ไหมว่าฝ้ายคอยสังเกต ถึงพี่จะบอกว่าไม่ชอบข้าว แต่พี่ก็แอบมองเขาอยู่บ่อยๆ แรกๆฝ้ายก็คิดว่าพี่แค่แอบมองแบบจับผิด แต่นานๆเข้าฝ้ายก็รู้ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น หญิงสาวก้มหน้านิ่ง มองพื้นหญ้าที่ตนเองเหยียบย่ำอยู่ ข้าวไม่รู้หรอกค่ะ ว่าฝ้ายรู้ว่าเขาคิดอะไรกับพี่วิน เพราะคงกลัวว่าจะเป็นการแย่งของเพื่อน เรื่องของพี่วินกับข้าว เกิดอะไรขึ้นบ้างนั้นฝ้ายก็ไม่รู้ แต่เรื่องที่ฝ้ายรู้ คือพี่วินกับข้าวรักกัน ปัทวินไม่ได้โต้แย้ง เขายืนฟังอย่างสงบ เพราะสิ่งที่หญิงสาวพูดออกมานั้นล้วนแต่เป็นความจริง เขารู้สึกอย่างนั้นกับปรีชาพัฒน์จริงๆ และเมื่อครั้งที่ได้ลองจูบกับวานิกา ความรู้สึกต้องการหรือโหยหามันไม่ได้เกิดขึ้นอีกเลย ผิดกับปรีชาพัฒน์ ที่ตนเองไม่รู้จักพอเสียที จนสุดท้ายก็เลยเถิดไปถึงขั้นเป็นของกันและกัน แม้จะทำลงไปด้วยแรงอารมณ์ แต่เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นคือสิ่งที่พอใจที่สุด พี่วินรู้ไหมคะ ว่าเรื่องฝ้ายกับพี่ทิศ ข้าวเขาไม่ได้มีส่วนร่วมเลย ทุกอย่างเป็นความผิดของฝ้ายเอง น้ำตาของคนกระทำผิดหยดลงบนพื้น ไหลสะท้านจนเขารับรู้ได้ว่าเธอกำลังร้องไห้อยู่ ปัทวินไม่ได้โกรธหรือเกลียดเธออีกแล้ว ตั้งแต่วันที่ได้พูดคุยกัน เพียงแต่ยังไม่มีเวลาได้ปรับความเข้าใจกัน ศักดิ์ศรีของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะมาเหยียบย่ำ ถ้าถามว่ารู้สึกเช่นไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คงบอกได้คำเดียวว่าเสียหน้า แต่ไม่ได้โกรธหรืออาฆาตใครอีก นับตั้งแต่วินาทีที่เห็นปรีชาพัฒน์ไขว่คว้าหาตัวเขาเสียงดังทั่วห้อง เมื่อครั้งที่เธอรู้สึกตัวครั้งแรก เพราะมันทำให้ตัวเองคิดได้ว่ายังมีผู้หญิงอีกคน ที่ยอมทิ้งทั้งชีวิตเพื่อเขา จนถึงตอนนี้ที่ฝ้ายไปเยี่ยมเขา ทุกครั้งฝ้ายจะพูดแต่ว่ารักกับพี่วินตลอดไปนะ ดูแลพี่วินด้วย ฝ้ายไม่มีโอกาสได้อธิบายถึงเรื่องคืนนั้น ไม่มีโอกาสได้พูดให้รู้ ว่าผู้ชายที่ไม่ยอมกลับไปร่วมงานเลี้ยง และยกเลิกงานคืนนั้น เขาได้มานั่งเฝ้าข้าวทั้งคืน เสียงขาดหายไปเป็นช่วงๆ แต่ก็ยังสานต่อประโยค จนเขาฟังได้ชัดทุกคำพูด ขอบใจนะฝ้าย ที่ทำให้พี่รู้ว่าพี่รักใครและควรจะดูแลใคร เมื่อน้ำเสียงอ่อนลง สรรพนามกลับมาเป็นเหมือนเดิม วานิกากล้าที่จะสบตากับเขาทั้งน้ำตา รอยยิ้มของคนมีสุขผุดขึ้นทั้งคู่ มือขาวอมชมพูยกขึ้นซับน้ำตาตัวเอง แล้วยิ้มให้เขาอีกครั้ง พี่วินไม่โกรธฝ้ายอีกแล้วเหรอคะ ที่จริงพี่ไม่ได้โกรธฝ้าย ตั้งแต่วันที่ดวนพูดใส่หน้าตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ วานิกานึกขำตัวเองว่าช่างกล้าได้อย่างไร ในเมื่อใครๆก็กลัวอารมณ์เขากันทั้งนั้น แม้เธอเองในเวลาอื่นก็กลัวใช่ย่อย พี่วินจะทำยังไงต่อไปคะ สีหน้ายิ้มแย้มเปลี่ยนเป็นขรึมลงทันที เขากำลังคิดหนักและคิดมาก พอดูก็รู้ว่าพ่อของปรีชาพัฒน์ไม่เห็นด้วยเรื่องของเขากับหญิงสาว พี่ยังไม่รู้เลย แต่จะทำทุกอย่างให้คุณอารู้ ว่าพี่รักลูกสาวของท่านจริงๆ ถ้าข้าวมาได้ยินแบบนี้ คงดีใจนะคะพี่วิน เมื่อนึกไปถึงใบหน้าสวย แต่ดวงตาแฝงไปด้วยความเศร้าตลอดเวลาแล้ว วานิกาอดจะยิ้มออกมาไม่ได้ ไม่มีครั้งไหนที่ปรีชาพัฒน์ไม่ใช่ผู้เสียสละ ทุกครั้งผู้หญิงที่ดูบอบบาง กลับเข้มแข็งยิ่งกว่าชายอกสามศอกเสียอีก มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่วิน เหมือนเธอจะนึกอะไรบางอย่างได้ วานิการอบมองชายหนุ่มก่อนพูด ชิงช้าที่พี่วินเคยไกวให้ฝ้ายนั่งนั้น พี่วินตั้งใจทำให้ข้าวหรือเปล่าคะ ทำไมล่ะ น้ำเสียงแปลกใจเจือความสงสัยถามออกมา ก็เพราะฝ้ายเห็นที่เชือกของชิงช้า มีต้นข้าวผูกไว้จำนวนมาก ซึ่งหากไม่ผูกไว้ก็ไม่ได้ทำให้ชิงช้าจะขาด เพราะเชือกก็เส้นใหญ่อยู่ ปัทวินคิดย้อนตามไปเมื่อปีที่แล้ว ที่ตนเองทำชิงช้าขึ้นมา เขาจำได้ว่ามีคนงานที่ปลูกข้าวในไร่ ที่เรียกว่าข้าวไร่ กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต เดินผ่านทางที่เขากำลังจะต่อชิงช้าพอดี จึงได้ขอไว้กำหนึ่ง เพื่อตกแต่งและประดับประดา ทำให้นึกขึ้นมาได้ว่าเขาใช้ต้นข้าวแทบทั้งสิ้นกับชิงช้าเชือกตัวนั้น ช่างสังเกตนะเรา วานิกายิ้มยกมือป้องปากตัวเองไว้ เป็นกิริยาที่น่ารักพอตัว แต่วันนี้เขากลับมองมันเฉยๆ ขอบคุณพี่วินมากนะคะ ที่ทำให้ฝ้ายรู้ใจตัวเอง ว่าคนที่ฝ้ายรักคือใคร ปัทวินเงยหน้ามองฟ้า ที่ขณะนี้เริ่มเปลี่ยนเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เจอเขาหรือยังล่ะ น้ำเสียงเรียบแต่แฝงความห่วงใยหญิงสาวเอาไว้ วานิกาส่ายหน้าช้าๆและก้มหน้าอีกครั้ง อยู่ใกล้กันแค่นี้ เขาไม่มาหาหรอ สายตาสงสัยสบดวงตาเข้ม อย่างไม่เข้าใจความหมาย อย่าบอกนะว่ายังไม่รู้ว่าเขาทำงานที่ไร่นี้เหมือนกัน พี่ทิศนะหรอคะทำงานที่นี่ ฝ้ายไม่เห็นรู้เรื่องเลย ปัทวินเริ่มคิดถึงเรื่องที่ได้ยินเมื่อไม่กี่วันก่อน คงเป็นเพราะสาเหตุนี้นี่เอง ที่วานิกาไม่รู้ว่าอาทิตย์ชายคนรักอยู่ใกล้แค่เอื้อม เพราะทุกคนพยายามคอยจับตามองไม่ให้คนทั้งคู่ได้อยู่ใกล้กัน และหากวันนี้หญิงสาวไม่เดินทางกลับมาไร่ ก็คงไม่มีโอกาสได้กลับบ้าน เพราะไม่มีคำสั่งให้เธอกลับนั่นเอง เราจะไปพูดกับผู้ใหญ่ด้วยกัน ว่าใจของพวกเรานั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว และไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก พี่อยากเจอข้าวเหลือเกิน อยากกอดเขา อยากบอกเขาว่าพี่รักและจะรักตลอดไป วานิกาเดินเข้าหาชายหนุ่ม เธอพนมมือไหว้ที่อกของเขา ก่อนจะถอยห่างออกมาให้อยู่ในระยะพอดี เพื่อจะได้เห็นหน้ากันได้ถนัด ขอบคุณนะคะพี่วิน ที่เราเข้าใจกัน คำขอบคุณด้วยความจริงใจไม่ได้มีอะไรแอบแฝง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาแนบแน่นดังเดิม แม้จะสถานะต่างกันกับเมื่อก่อนแล้วก็ตาม พี่ต้องพูดคำว่าขอโทษฝ้าย เพราะพี่เป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัว ทำให้ฝ้ายเดือดร้อนและเสื่อมเสีย ไม่ต้องขอโทษฝ้ายหรอกค่ะ เพราะฝ้ายก็มีส่วนทำให้พี่วินเสื่อมเสียเช่นกัน เดี๋ยวฝ้ายจะรีบนำของมั่นทุกอย่างไปคืนพี่วินนะคะ ถ้าพ่อกับแม่รู้ว่าพี่วินไม่โกรธเกลียดฝ้ายแล้ว พวกท่านคงดีใจ ไม่ต้องเอามาคืนพี่หรอก ถือว่าพี่ให้น้องสาว ไว้เป็นของขวัญวันเรียนจบ ตั้งใจเรียนล่ะ เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว พวกผู้ใหญ่จะเข้าใจและอนุญาตฝ้ายสำหรับบางเรื่องได้เอง เขาหมายถึงเรื่องอะไรหญิงสาวรู้ดี เพราะเธอก็หวังมาโดยตลอด ว่าเรื่องของตนเองกับอาทิตย์ สักวันจะต้องมีคนยอมรับและเข้าใจ วานิกามองใบหน้าผู้ชาย ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่ารักเขา ความรู้สึกเหล่านั้นหายไป คงเหลือแต่ความอบอุ่นของพี่น้องคู่ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น รอยยิ้มสดใสแต่งแต้มด้วยความจริงใจ ไม่ได้เกิดหลายวันติดต่อกันตั้งแต่มีเรื่อง มาณเวลานี้หญิงสาวสามารถยิ้มได้เต็มใบหน้า พอเรื่องทุกข์ใจคลี่คลายไปในทางที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ปัทวินลูบผมของน้องสาวคนใหม่ ยิ่งทำให้ตนเองมั่นใจว่าเขาจะไม่มีวันกลับไปรู้สึกเกินคำว่าน้องสาวกับผู้หญิงตรงหน้าได้อีก เพราะความรู้สึกนั้น ตนเองได้มอบให้กับหญิงสาวที่อยู่ห่างไกลไปจนหมดไม่มีเหลือ